นี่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 
เห็นหนาปะเห็นหนาปะ
ยังไม่เออเกือบเกือบนี่
ผมเข้าใกล้ไม่ได้ครับตอนนี้
นิ่ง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 นี่ของจริง โอ้ย ขนลุก นี่นี่ดูดิ สุดยอดเลยนี่ ตัวจริงถึงคิวไป
เฮ้ย
ดาวยังดาวยังจะเป็นอย่างนี้ นี่ ยังว่าเดี๋ยว
ใครแคปหน้าจอได้นะแคปหน้าจอดูได้นะครับผม
ดูดู เอาเอาเอา โอ้โห เป็นเป็นเหมือนลูกไฟเลย
มีลุ้นยาวคืนนี้ผมจะหาตำแหน่งลงให้ได้คืนนี้อ่าโคตรเวิร์นเลยนะอันนี้เป็นเรื่องเป็นล่าวใหญ่ปฏิเอาเลยเด้อ
บนหนาคือ
แต่ขอยว่ามันเป็นวาน
โทรศัพท์กันแน่นอน
สื่อกอก็มาหาปัญหาไปส่วนเอาไปซองพาตรงอย่างเดียว ใช่ไหม
ในมือถือพี่ยังมีคลิปถ่ายอยู่ครับ
ไม่ภาพนิ่ง
ได้นะขอดูภาพนิ่งหน่อยพี่
ผมผมถ่ายวิดีโอตอนนั้นไม่ติดเลยนะไม่เห็นเลยนะ
ไม่มันมันมืดแล้วมันพอวิดีโอกับตา
เห็นอยู่ใส่นี่ปะ
นี่ บนซื้อต้นไม้นี่เลยล่ะ
โอ้
มันเป็นสีแบบตะเวนที่ตกนี่ล่ะสีคำๆยังสั่นแหละนั่นล่ะสีตะเวนที่ตกลงเลยอ่ะมันแวบแวบมันนะ
อ๋อ
เบิงเบิงมันผัดที่เป็นสีคำๆออกเด้
ครับ
บ่ย่านดอกว่าบ่ย่านดอกก็เลยว่าปวดเหี่ยวก็เลยนั่งเหี่ยวเบิงมันเพิ่นไปอีก
มันมันขึ้นสูงบ่ปะ
โอ้ ก็ว่าจะเป็นเครื่องบินนั่นล่ะนอนอยู่ปีนั่นว่าจะเป็นเครื่องบินคือบ่สอดหมองนี้จักเทื่อก็แล่นมาเบิงก็บ่เห็นซ้ำแต่ละยอดไม้นั่นล่ะ
อ๋อ
ที่ว่านั่งอยู่ฝนก็เลี้ยวเห็นนี่ล่ะ มื้อนั้นมันก็อยู่นี่ล่ะช่วงเนี้ยขึ้นอยู่ช่วงนี้ล่ะ ก็ได้นั่งเบิ่งอยู่ซั่นล่ะ
อ๋อ
บ่ย่านดอกว่า
อ๋อ
เพราะว่าบ่เคยมีอิหยังอะนะ
ครับ
แต่แสงนี่เขาเห็นกันเรื่อยมื้อนั้นเพิ่นนั้นว่าหมูหมูแม่นหยังอัน ไฟอิหยังไผว่าซั่นไปเบิ่งดูว่าซั่นหมอนี่ก็ย่างนำไปเบิ่งบ่เห็นเด้ล่ะบ่เห็นหอดห้อยอิหยังเลยว่าซั่น
อ๋อ
ว่าไฟรถเด้ล่ะเพิ่นว่าบ่มีเพิ่นน่ะ ขึ้นเรื่อย เนี่ยช่วงนี้ล่ะ
ครับ